สวัสดีค่ะ คุณพ่อบ้านนางบอกว่าจะมีอะไรบางอย่างที่ให้เราดูนะคะ คือที่เราไม่เคยเห็นเลยค่ะ นางบอกว่าเดี๋ยวจะโชว์ทำเซอร์ไพรส์นะคะ เราก็นั่งรถไฟฟ้าหรือ MRT นะคะ มาที่หัวลำโพงค่ะ
นางบอกเซอร์ไพรส์นางพามาดูอะไรคะทุกคน
พอมาหัวลำโพงแล้วก็เดินลงมาแบบไกลมาก มันจะเป็นตึกเก่าๆนะคะ เราก็วิ่งข้ามถนนไปแล้วก็เจอนะจ๊ะ เข้าไปข้างใน โอ้ my god คือสวยมาก ราคาก็โอเคนะคะ สมกับที่เขาหาดอกไม้แพงๆมาให้เรากินนะคะ อาหารก็ไม่หวานมากก็อร่อยพอดีค่ะ
มา
เขาก็จะมาถ่ายรูปชิลๆนะคะ บรรยากาศสไตล์ยุโรปคือดูดีจ้า แต่ฉันจิแต่งตัวชิลๆเกงลีวายเสื้อยืดธรรมดานะคะ เพราะเขาบอกว่าจะพามาเซอร์ไพรส์ฉันก็ไม่ได้คิดว่าจะหรูหราอลังการขนาดนี้
อิ่มแล้วค่ะกลับแล้วค่ะทุกคน
เพราะว่าต้องไปเดินสำเพ็งประตูน้ำแบบลุยๆนะคะ ทุกคน เราก็กลัวแบบว่าเหงื่อแตกเหงื่ออะไรอย่างเงี้ย แต่พอมาถึงอ่ะเขาใส่ชุดสวยๆถ่ายรูปกันจ้า
บรรยากาศในร้านนะคะที่เรามากิน
เราก็หมดไป 2,662 บาทนะคะ
อยู่ติดถนนเลยนะคะ อยากให้
นี่นะคะ จากนั้นเราก็ออกไปที่เยาวราชต่อ พอไปเยาวราชเราก็ไปสำเพ็งแล้วก็ไปคลองโอ่งอ่างเลยจ้า ชมบรรยากาศเลยนะคะ ขอบคุณที่รับชมสุขภาพดีมีความสุขค่ะ
ใครจะไปรู้เนาะว่ามีมุมสวยๆอยู่ในติดถนนอย่างนี้นะคะทุกคน นี่นะคะ ร้านนี้นะคะทุกคน ที่ประมาณเดินเยาวราชรถเวนฮะ ลูกชิ้น ไม่พวกเด็กฝรั่งก็ฮะเอาที่ไทยใส่หน้ากากอ่ะรถมา เขาบอกกินดีนะขนมเรา
อยากกินอะไร
มาโคกี้ก็มาเก่งมากเลยอ่ะอ๋อ
ถึงแหล่งแล้วเนี่ยก็ซื้อไป
เออเอางี้ดีกว่าไหม
กระเป๋าไปทูอ่ะจะได้กำไรเฮ้ยนี่เข้าไปดูนี้ก่อน
อุ้ยเขาขายเป็นกุรุต
เป็นแบบโหลไปขายโอ้ยไม่พี่มีอยู่แล้วไง
เท่าไหร่คืออยู่นี่เราต้องใส่หน้ากากทุกวันนะคะมันก็ใช้ทุกวันหมดเร็ว
เมาส์
ซื้อหน้ากากนะคะทุกคนนี่เขาให้ใส่หน้ากากทุกวันนะคะฝรั่งเศสเขาไม่ได้ใส่แล้วครับเนี่ยพวกกิ๊บพวกเป้ก็โดนจับมาดามมาดาม
ไม่
นะคะทุกคน
ขนมอันนี้ไม่ใช่เหรอ
ชื่อขนมโป่งข้าวเกรียบ
นี่ค่ะ แต่กลัวหล่น
อุ้ยดีอ่ะเชอรี่ ปีหน้า
คือไม่อยากอยู่ในประเทศเรานะ
ดูพูด ก่อนเดี๋ยวถ่ายรูปก่อนไหมล่ะ เกาลัด